แล้วจะออกมาเป็นแถวแถว
ฮะ ใช่
ไปเข้าไปในห้างมันกันเลย
ไข่อยู่ไหนเดินค่อยๆไป ไหนไข่เป็ดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวรอโบนัสด้วย โบนัสไม่เคยเห็นไข่เป็ดตอนเช้า
ว้าวไข่เป็ดไข่เป็ด
เดี๋ยวโบนัสให้ไปดูไข่เป็ดดิ
เลย
ไปเก็บไข่เป็ดค่ะ มีกี่ฟองลูก ฟางเบาๆนี่อู้มีอยู่ในหลุมนี่ด้วยเอ้ามีอยู่ในหลุมด้วย
อยู่ตรงนี้ก็มี
เอ้าอู้มันปวดไข่อะไร
หนูไปเคยเก็บไข่
อ่ะเก็บลูกเก็บช่วยกัน ให้กี่ฟองคะ วันนี้มันไข่เยอะนะเนี่ย หมดยังหมดนั่งในหลุมอ่ะเอามือควงควงอยู่ในหลุม จะมีหลุมตรงนั้นแหละหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
เอามือควกควกมันสิเห็ดหลุมลง ไป